หลักสูตรที่ได้มาตรฐานสำหรับการศึกษายุคใหม่ ต้องมาพร้อมกระบวนการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ยกระดับการเรียนรู้ด้วยมาตรฐานการสอน True Click Life ก้าวสู่อนาคตแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลหลานรักจังหวัดระยอง เข้าร่วมกับ True Click Life ใช้หลักสูตรคุณภาพ และกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นขั้นตอนอย่างชัดเจน พร้อมคู่มือและสื่อการสอนบนมาตรฐานการศึกษายุคใหม่
หลักสูตรของ True Click Life เนี่ยมีการลำดับขั้นตอนการเรียนรู้ครูก็จะทำงานง่ายมีขั้นตอน แล้วหลักสูตรเนี่ยได้มีการออกแบบมาเป็น step การเรียนรู้ของเด็ก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปตามลำดับขั้นตอน มันจะลดปัญหาที่มีการเปลี่ยนแปลงครูขาดครูหยุดครูลาเนี่ยสามารถเสียบต่อช่วยกันได้ การเรียนของนักเรียนเราจะไม่สะดุด เราไม่ต้องเสียเวลานั่งฝึกนั่ง train ใหม่เป็นเรื่องที่ดีของหลักสูตรที่มีการวางแผนมาอย่างดีค่ะ
หลักสูตรของ True Click Life นะคะ ช่วยลดภาระให้คุณครูได้มากๆเลยค่ะ เราเห็นกระบวนการที่ชัดเจนตั้งแต่ก่อนเข้าไปสอน แล้วก็มีการแบ่งขั้นตอนในแต่ละกิจกรรมที่ชัดเจน มีเนื้อหาและสื่อประกอบการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับแต่ละช่วงวัย ตัวการ์ตูนมี character ที่จะเติบโตไปกับนักเรียนในแต่ละช่วงวัย และสามารถเชื่อมโยงให้นักเรียนเรียนรู้ได้จริงค่ะ
หลักสูตรของ True Click Life เนี่ยพอมาใช้โปรแกรมเนี่ยเขาจัดห้องเรียนให้บรรยากาศมันน่าเรียนน่าใช้ มันก็จะไม่ใช่ห้องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมอีกต่อไป มีความฝันอยากทำโรงเรียนในฝันให้เด็ก เราเลยสรรหาสิ่งที่ดีที่สุด เราเริ่มกันตั้งแต่ True มีคอมพิวเตอร์อย่างเดียว แล้วปรากฏว่าอะไรอะไรมันก็ทยอยมาค่ะไอสิ่งที่เราต้องการภาษาจีน ดนตรี robot แล้วเราก็เอามาใช้แล้วเราก็พบว่าเด็กชอบแล้วมีความสุข พูดได้คำเดียวว่าประทับใจ
สร้างมาตรฐานการสอนเพื่อการศึกษายุคใหม่ วันนี้ได้รับความเชื่อมั่นจากโรงเรียนเอกชนแล้วทั่วประเทศ สนใจเข้าร่วมหลักสูตรดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ trueclicklife.com